นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เดินทางมาสังเกตการณ์การออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ให้สัมภาษณ์ว่า ภาพรวมดูแล้วมีความเรียบร้อย มีเรื่องร้องเรียนเพียงหนึ่งเรื่อง คือการฝ่าฝืนมาตรา 65 อนุ 5 การหาเสียงด้วยการหลอกลวงใส่ร้ายสำนักงานกกต.ราชบุรี ได้รับเรื่องไว้พิจารณาแล้ว สำหรับกระแสข่าว มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง 200 บาท นายอิทธิพลกล่าวว่า มีข่าวและมีผู้มาให้เบาะแสกับเรา รวมถึงให้เบาะแสกับผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดราชบุรีด้วยตัวเอง ทางผู้อำนวยการได้แจ้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ลงพื้นที่ที่มีคนแจ้งว่ามีการแจกเงิน เมื่อไปถึงไม่พบว่ามีการแจกเงิน หาพยานหลักฐานไม่ได้ การเลือกตั้งในวันนี้จะสิ้นสุดเวลา 17.00 น.หากมาใช้สิทธิ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตาม ขอให้แจ้งเหตุไม่มาใช้สิทธิ์ จะเข้าไปแจ้งที่อำเภอหรือจะไปที่สำนักงานกกต.หรือจะแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้ ผลอย่างไม่เป็นทางการ ปิดหีบเวลา 17.00 น.กระบวนการนับบัตร คาดว่าจะเสร็จประมาณ 19.30 ถึง 20.00 น.การประกาศผลเลือกตั้ง ถ้ามีความสุจริตสามารถประกาศผลได้ภายใน 30 วันอย่างช้าที่สุด มาตรา 17 วรรค 2 ที่มีการบอกว่าให้ประกาศภายใน 60 วัน การเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรี เปิดให้ประชาชนในจังหวัดราชบุรี ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งรวม 1,149 หน่วยเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา 08.00 ถึง 17.00 น.ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 688,532 คน